สวัสดีครับผมมันพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับก็ อยู่ที่ร้านอาหารนะครับร้านสไตล์นี้ก็จะมีอยู่ในย่านนักท่องเที่ยวนะครับของเวียดนาม อันนี้ก็อยู่จังหวัดลาวกายนะครับแถวๆหน้าสถานีรถไฟลาวกายนะฮะ ก็มีเนี่ยครับ ไก่ เขาเรียกไก่ผัดน้ำผึ้งนะฮะไก่ เรียกไก่กระทะร้อนนะครับอบน้ำผึ้งอะไรประมาณนั้นนะฮะ จริงเขาบอกว่าย่างนะแต่มันก็ไม่ย่างอะไรมันก็ผัดผัดมา ทานกับข้าวเนี่ยฮะ ข้าวไม่รู้อะไรเม็ดเล็กๆอร่อยดี ก็หวานกำลังพอดีครับไม่ไม่หวานมาก ลองจิ้ม ซอสถั่วเหลืองก็ให้มา ก็ได้ครับแต่ว่า มันกลายเป็นแบบมันรสแม็กกี้หมดแล้ว มันเนื้ออกไก่ครับ จริงถ้าเป็นน่องไก่จะอร่อยกว่านี้ อันนี้ราคา เก้าหมื่นห้าพัน นะฮะ ก็ ค่อนข้างแพงนิดนึง เก้าหมื่นห้าพัน ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะครับ เพราะว่าร้านก็เป็นร้านแบบ เสิร์ฟนักท่องเที่ยวก็ตกแต่งดีหน่อยนะราคาก็ยับขึ้นมา ถ้าสั่งตามร้านทั่วไปก็อาจจะ ห้าหกหมื่นบาทไอ้ห้าหกหมื่นดองนะครับ ก็ราคาก็ลดลงเกือบครึ่งหนึ่งนะครับแต่ก็ ว่าสภาพแวดล้อมก็จะอีกแบบหนึ่งตอนนี้ผมมาใช้ คอมเพื่อทำงานด้วยนะครับ ก็มีร้านอย่างเงี้ยตรงแถวหน้าสถานีรถไฟลาวไกนะครับสำหรับใครที่มารอรถไฟอะไรเงี้ยนะฮะ หรือว่าทัวร์ซาปาแวะอะไรประมาณนี้ครับ อร่อยดีครับ ผมทานก็คงไม่ต้องเห็นหน้าเห็นตาก็อยากจะย้ำไว้นะฮะสำหรับใครที่เพิ่งมาดู เพราะว่าเดี๋ยวนี้ผมเซลฟี่ทั้งรูปทั้งวิดีโอมีเยอะแล้วครับเวลาดูตามโซเชียลมีเดีย แต่ละคนก็เซลฟี่กันหมดนะครับผมก็ เอาเป็นขอสวนกระแสกันครับว่าไม่เซลฟี่วิดีโอนะฮะ เราดูได้เห็นจานเต็มๆนะฮะ นี่เป็น จานร้อนคลาสสิกของเวียดนามนะ ทำให้ดูนิดนึง นี่เป็นหัววัวนะฮะ ส่วนใหญ่เขาจะเสิร์ฟกับ เขาเรียกบ่อบิตเต็ดนะฮะก็คือเหมือน beef steak แบบเวียดนามนะฮะก็คือสเต็กเนื้อเวียดนามนะ แล้วก็เป็นจานร้อนเนี่ยแข็งโป๊กเลยหนักนะเขาจะไปเผามาแล้วก็เอาที่ผัดร้อนเนี่ยใส่ตรงนี้เสิร์ฟแล้วก็มาควันร้อนๆนะครับซึ่งก็เหมาะกับหน้าหนาว นะ หน้าหนาวแบบนี้เหมาะครับ ทานข้าว มันจะไม่ร้อน เอ้ย มันจะไม่หาย มันจะไม่เย็นเร็ว อร่อยนะ หอมน้ำผึ้งนะ ไม่ผัดกับน้ำผึ้ง มา เที่ยวต่างประเทศก็ พยายามลองอะไรใหม่ๆไปนะ เพราะว่า ผมมีความรู้สึกว่า มาถึงประเทศเขาแล้วเนี่ย เราต้องรู้ถึงชีวิตนะครับ เอ่อ ไม่ใช่กินอย่างที่เราเคยกิน เราลองฮะ ก้าวข้ามผ่านไป ผ่านความเคยชินเดิมๆ ทิ้งความเคยชินไปนะฮะ วันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของวิธีการเดินทางนะครับ อืม มะเขือเทศ หอมในน้ำผึ้ง อร่อยมาก <laughs> ก็นี่ก็เรียก อ่า กา กาเนื้องหมัด กาเนื้องหมัด <coughs> คำว่ากาก็คือไก่นะครับ เนื้องก็คือย่าง อ่า หมัด อ่า หรือหมัดองก็คือน้ำผึ้งนะ แต่ว่าอันนี้เนี่ย ดูเหมือนก็ไม่ได้ย่างเท่าไหร่ ก็คือเป็นไปผัดๆมาแล้วใส่กระทะร้อนนะ บางทีคำว่าย่างเนี่ยก็ ใช้ในเชิงแบบ ประยุกต์นะ เดี๋ยวผมก็ทานต่อครับ ก็คงได้เมนูเดียวนะครับ เพราะว่า สตุ้งสตางค์น้อยครับ บางคนบอกว่าเฮ้ยทำไมไม่รีวิวแพงๆแบบคนอื่นเขา นะครับ ผมว่า ผมก็คนจนนะครับ <laughs> มีไหนก็เดินทางวันละใช้งบอยู่วันละไม่กี่ร้อยบาทนะครับ ก็พบกันใหม่ครับกับ Channel feelthai ใน YouTube ถ้าสนใจก็อย่าลืมสมัครสมาชิกกันครับ สวัสดีครับ